ในบรรดานักเต้นเกาหลีที่ร่วมงานกับไอดอล เวลาที่นักเต้นเหล่านี้ไปออกรายการ ก็มักจะถูกถามถึงไอดอลที่เต้นเก่งที่สุดคือใคร และลิซ่าก็มักจะติดหนึ่งในนั้นค่ะ วันนี้ได้รวบรวมบรรดานักเต้นมืออาชีพชื่อดัง ที่เคยร่วมงานกับไอดอลวงดัง ๆ มาแล้วมากมาย เมื่อถูกถามถึงไอดอลคนไหนที่เต้นเก่งที่สุด แล้วเขาจะพูดถึงลิซ่าว่าอย่างไร คนแรกคือลีจองใน YGX ที่เป็นคนออกแบบท่าเต้นเพลง Money ให้กับลิซ่าค่ะ เธอบอกว่าตามมาตรฐานของเธอแล้วลิซ่าคือนักเต้นที่เก่งที่สุดในบรรดาไอดอลหญิงค่ะ ในช่วงโปรโมทโซโล่ลีจองก็เคยพูดถึงลิซ่าเหมือนกันค่ะ โดยบอกว่า ฉันเซอร์ไพรส์มากที่ฉันสอนท่าเต้นเธอแค่ครั้งเดียว เธอก็สามารถเต้นได้เลย และไม่ลืมท่าเต้นอีกด้วยค่ะลีจองเนี่ยเวลาไปออกรายการไหนก็มักจะพูดถึงลิซ่าตลอดเลยค่ะ
제가 최근에 작업한 리 사 언니 같 은 경우 는 제가 하고 싶은 걸 다 해 줘요.
โปรโมทดียิ่งกว่าค่ายซะอีกค่ะ คนที่2ฮันนี่เจค่ะ เธอเคยมาไลฟ์สดแล้วมีคนถาม ใครมีความสามารถด้านการเต้นที่สุดในบรรดาไอดอล เธอบอกว่าในบรรดาที่ฉันเคยทำงานด้วยลิซ่าเก่งมากจริงๆ
<clears throat> 수업 하고 작업 했던 사 람들 중에서 는
เคยร่วมงานกัน 2 ครั้งลิซ่าทำได้ดีทั้ง2ครั้งเลย
사실 진짜 리사 가 진짜 잘했 어요.
และฉันเคยเห็นเธอร่วมงานกับนักเต้นคนอื่นๆความสามารถในการเข้าใจท่าเต้นของเธอนั้นโดดเด่น
한 두 번 정 도 했 었
ไม่ว่าจะทำอะไรเธอก็ดูเท่ค่ะ เธอเต้นได้อย่างสวยงาม และยังเรียนรู้ได้รวดเร็วอีกด้วยฮันนี่เจยังเคยอัพ IG นะคะว่าเด็กคนนี้ทำให้ฉันประหลาดใจเสมอเลย ขอบคุณลิซ่านะ ที่ทำให้ท่าเต้นมันดูเจ๋ง คนที่ 3 ลีอาคิมค่ะ เป็นนักออกแบบท่าเต้นชื่อดังจาก One Million Dance Studio เคยชมลิซ่าในไลฟ์ว่าลิซ่าเป็นคนที่เต้นสวย มีหุ่นที่ดี มีความ swag ในตัว และยังเคยให้สัมภาษณ์ว่าไอดอลที่เต้นเก่งมากๆสำหรับฉัน คือแบมแบม GOT7 โมโมทไว LISA BLACKPINK และลิซ่านะคะก็คือ1ใน 3 ของไอดอลที่เต้นเก่งมากๆสำหรับเธอ คนที่ 4 ไอกิ จาก Street Women Fighter มีช่วงหนึ่งที่ MC ถามไอกิว่าใครที่ไอกิยอมรับว่าเป็นนักเต้นตัวจริงในบรรดาไอดอล เธอบอกว่ามันยากที่จะเลือกคนเดียว เพราะงั้นเธอได้ list รายชื่อไว้ก็คือจะมีแทมิน ไค ลิซ่า ชองฮา ฮโยยอน คนที่ 5 ชเวยองจุน เป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับไอดอลมากมายเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าสำหรับเขาแล้วมี 2 คนที่เต้นเก่ง ก็คือไคกับลิซ่าค่ะ โดยฝั่งชายต้องเป็นไค ฝั่งหญิงต้องเป็นลิซ่า ชเวยองจุนยังเคยร่วมออกแบบท่าเต้นให้กับลิซ่าในเพลง Good Thing ที่ลิซ่าใช้ในโชว์คอนเสิร์ต และไวรัลไปทั่วโลกเลยค่ะ หลายๆ คนก็โดนตกจากคลิปนี้กันค่ะ คนที่ 6 แบยุนจอง เธอเป็นนักออกแบบท่าเต้น และเป็นที่รู้จักจากการมีส่วนร่วมในฐานะพี่เลี้ยงการเต้น ในรายการ Produce ของ Mnet เธอกล่าวในรายการหนึ่งว่านักเต้นที่ดีที่สุดของวงการเคป๊อปว่ามีไอดอลคนไหนบ้าง และหนึ่งในนั้นก็มี LISA BLACKPINK ค่ะ นักเต้นแต่ละคนนี้เก่งมากๆเลยนะคะ ส่วนแอดเองก็คือจะชอบลีอาคิม คือลายเต้นคือชอบมาก แล้วก็ชอบดู One Million มากๆอะค่ะทุกคน อีกคนนึงก็คือเชดค่ะ ที่ร่วมงานลิลี่ฟิล์มกับลิซ่านั่นเอง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ